เฮาสิไปเบิ่งวัวที่คิดว่าสงสัยว่าจะเป็นลัมปีสกินนะคะ เคสจากเคสที่แล้วที่ว่า คาดว่าสิติดกับ แม่นะคะ เดี๋ยวเราสิตามติดนายแพทย์ไปเบิ่งนะคะ ว่าเป็นหรือบ่เป็น ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง มอมมอม ตอนนี้เจ้าของวัวกำลังป้องวัวเข้าคอกนะคะ เพื่อสิจะของเบิ่งลูกของมันนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ระหว่างรองัวน้อยนะคะ เราก็จะถ่ายมาชมความ น่าฮัก ของเด็กน้อยนะคะ ที่บ่อยู่ซื่อๆ มื้อนี้ก็สิพาเพิ่นมาศึกษาดูงานเด้อค่ะ กับพ่อเพิ่นลุงแดนนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มักสัตว์ มักงัว มักควาย มักหมา อะไร ตัวอะไรคะ มอม
คืนนี้มันห่องหรอ มันห่องอยู่บ่
บ่
มันเป็นไง
มื้อนี้ก็มีผู้ซอยแพทย์นะคะ มาซอย
ของได้แล้วบ่
เอาไปใส่คุณหมอ
เอามาเลาะนี่ละ
มื้อนี้สิใส่เป็นยาตัวแพงนะคะ
เบิ่งลุงแดงเฮ็ดหยัง นั่นสิแทงดากอีหนูบ่ หนูบ่ย่านเข็มเด้อ
ลุงดาเสริมสวย
มันก็บ่ดิ้นตัวละเนาะ โม
เห็นบ่
เข็มที่สอง อุ้ยอุ้ย
ดึงหัวไว้ เออเพิ่นก็เก็บแบบนี้
แล้วนั่น
อีกเข็มหนึ่ง
ยังอีกเข็มหนึ่ง
ยังแถมอีกอยู่
เรื่องสี่สองว่ะ
ฮะ
สี่สามมือด้วยมันนี่
โอ้
ถือว่ามันอัน
สีเสร็จแล้ว
มันก็แน่นถ้ามันโยกก้อยมันก็ย่านออกตัว
มา
มันบ่วงมันบ่อยากบูด มันบ่วง
รอตรงนี้เดี๋ยวแม่ไปเอารถมา
แล้วบ่วงต่อเสือกเนาะ
มาฮอดบ้านก็หิวนมอย่างคักนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านสุผู้สุคนค่ะ